สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยนะคะ สูตรคือร้อยบนบวก 3 แอดมาลงเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางนะ เป็นแนวทางในการลงทุนครั้งต่อๆไปนะคะ ยี่กีเขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆนะคะ ใครสนใจตัวช่วยนะคะ แอดมีโปรแกรมนะคะ เป็นโปรแกรมแต่ว่าแอดมาอธิบายแบบนี้มาทำ YouTube แบบนี้คือเป็นแบบจดนะคะ จะได้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะ แต่ที่จริงตอนเอาไปใช้จริงมีโปรแกรมช่วยนะคะ จะได้สะดวกรวดเร็ว เช็คได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่ายี่กี1วันมี 88 รอบ รอบละห่างกัน 15 นาทีนะคะ เราก็มีตัวช่วยนะ ก็แอดมาลงเป็นแนวทางนะคะ ห้องรวยสูตรคือร้อยบนบวก 3 3 คือค่าคงที่นะคะ ก็สูตรนี้เราต้องเช็คดูรอบต่อรอบนะคะ เช็คดูรอบต่อรอบว่ารอบนั้นๆยังเข้าอยู่ไหมหรือว่าหลุดไปแล้ว เพราะว่ายี่กีเขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆ ไม่มีสูตรตายตัวนะ ก็เล่นรูดบนนะคะ รูดบนก็คือกด 19 ประตูตัดเลข3ทุนจะอยู่ที่ 51 บาท ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาทนะคะ จะได้ 51 ตัว เราก็สุ่มตัดเอาเอง 1 ตัวก็จะใช้ทุนอยู่ที่ 50 บาทนะคะ ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาทนะ ยี่กีจะให้ 1 บาทเท่ากับ 90 90 ลบต้นทุนของเรา 50 กำไรคือ 40 บาทนะคะ ก็เข้าตั้งแต่รอบที่ 37 จนถึงรอบที่ 41 นะคะ 3 รอบแรกนี้เราเช็คสูตรหลังจากนั้นเราค่อยลงทุนนะ รอบที่ 37 ออก 2 1 4 8 6 นะคะ รอบที่เราจะลงทุนรอบที่ 38 เราก็จะเอารอบก่อนหน้านั้นคือรอบที่ 37 มาคำนวณนะคะ สูตรคือร้อยบนบวก 3 ร้อยบนนะคะ ร้อยบนก็คือเลข2นะร้อยบนก็คือ 2 บวกค่าคงที่คือ 3 2 บวก 3 ได้ 5 นะคะ แล้วก็นับเพิ่มให้ได้ 3 จำนวนนะคะ ได้ 5 แล้วนับเพิ่มให้ได้ 3 จำนวนนะคะ 5 แล้วก็ 6 7 เอา 3 จำนวนนี้ไปเล่นรูดบนก็คือกด 19 ประตูตัดเลขซ้ำนะคะ แล้วก็ตัดสุ่มตัดเอาอีก 1 ตัวจะเหลืออยู่ที่ 50 ตัวนะคะ รอบที่ 38 ออก 5 7 9 3 0 นะคะ เราเล่นรูดบนนะ มี 7 มี 9 ไหมคะ มี 7 นะคะ ตัวไหนเข้าทำสัญลักษณ์ไว้ เดี๋ยวอาจจะมีเทคนิคการตัดให้เหลืออยู่ 2 จำนวน เราเอาไปลงทุน 2 จำนวน เอาไป 2 จำนวนไปรูดก็จะลดต้นทุนได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะ พาดูเทคนิคนะคะ ดูให้จบฟังให้จบนะ ต่อไปรอบที่ 39 เอารอบที่ 38 มาคำนวณนะคะ ร้อยบนนะคะ ร้อยบนก็คือ 5 บวกค่าคงที่คือ 3 5 บวก 3 ได้ 8 นับเพิ่มให้ได้ 3 จำนวน 8 แล้วก็ 9 แล้วก็ 0 นะคะ 9 แล้วก็ 0 รอบที่ 39 ออก 4 9 1 8 4 มีไหมคะ มี 9 มี 1 ไหม มี 9 นะคะ 9 ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ 9 เข้า ต่อไปรอบที่ 40 เอารอบที่ 39 มาคำนวณนะคะ ร้อยบนของรอบที่ 39 ก็คือ 4 นะคะ บวก ค่าคงที่คือ 3 4บวก3ได้ 7 นับเพิ่ม 7 8 9 นับเพิ่มให้ได้ 3 จำนวนนะคะ รอบที่ 40 ออก 5 9 7 9 6 นะคะ เข้าทั้ง 2 เลย 9 นะคะเราเล่นรูดบนนะคะ มี 9 มี 7 7 ก็เข้า 9 ก็เข้าได้ 2 เด้งเลยนะคะ ได้ 2 อย่างเลย 2 เด้งเลยทั้ง 9 ทั้ง 7 นะคะ ก็เรารูดทั้ง 7 ทั้ง 9 นะ ก็ได้นะคะ ต่อไปรอบที่ 41 เอารอบที่ 40 มาคำนวณ นะร้อยบนก็คือ 5 บวกค่าคงที่คือ 3 5บวก3ได้ 8 นับเพิ่ม 8 9 0 นะคะ รอบที่ 41 ออก 3 8 7 8 6 8 กับ 7 มีไหมมีเลข 8 นะคะ เลข 8 เลข 8 เข้านะ เข้ารูดบน ต่อไปรอบที่ 42 นะคะ เราก็จะเอารอบที่ 41 มาคำนวณนะคะ ร้อยบนของรอบที่ 41 ก็คือเลข 3 บวกค่าคงที่คือ 3 3บวก3ได้ 6 นับเพิ่มให้ได้ 3 จำนวนมี 6 มี 7 มี 6 มี 7 มี 8 นะคะ 6 7 8 เอา 3 จำนวนนี้ไปเล่นรูดบนก็คือกด 19 ประตูตัดเลขซ้ำจะอยู่ที่ 51 ตัวตัดเอาอีก 1 ตัวเหลืออยู่ 50 ตัวนะทีนี้แอดจะ มาบอกเทคนิคการตัดให้เลยอยู่ 2 จำนวนนะคะ เอา 2 จำนวนนี้ไปรูดบนนะคะ ก็จะลดต้นทุนจาก 51 ตัว แต่ว่าความเสี่ยงก็จะเพิ่มมากขึ้นนะกำไรเพิ่มความเสี่ยงก็เพิ่มเหมือนกันนะคะ ทีนี้การดูเราก็จะดูตั้งแต่รอบที่เราเช็คมาตั้งแต่รอบที่ 38 39 40 เอา 3 รอบแรกนี้นะคะ 3 รอบแรกนี้ตำแหน่งไหนที่ไม่เข้า รอบที่ 38 เข้าตำแหน่งที่ 3 รอบที่ 39 เข้าตำแหน่งที่ 2 รอบที่ 40 เข้าตำแหน่งที่ 1 อ่ะเข้าทุกตำแหน่งเลย ทีนี้เราก็มาดูว่าตำแหน่งไหนที่ไม่เข้านานแล้วนะคะ เริ่มไม่เข้านานก็คือเราต้องดูตั้งแต่ตำแหน่งที่รอบที่ 38 เลย นะคะตำแหน่งนี้สามารถตัดได้นะคะ ตัดได้นะตำแหน่งนี้ตัดได้ รอบที่ 41 เราก็เอาแค่ 8 กับ 9 นี้ไปรูดบนนะคะ เพราะว่าตำแหน่งนี้ ไม่เข้านานแล้ว หรือจะตัดตำแหน่งนี้ก็ได้นะคะตำแหน่งนี้ก็ไม่เข้านานแล้วเหมือนกัน ตัดตำแหน่งนี้ได้เอา 8 กับ 0 ไปรูดบนรอบที่ 41 นะผลออก 3 8 7 8 6 8 เข้านะคะ 8 ได้แล้วก็เล่นรูด 2 ตัวเอา 8 กับ 8 กับ 0 ไปรูดนะคะ ก็ได้นะคะ 8 ได้ ทีนี้รอบที่ 42 เราจะตัดตำแหน่งที่ไม่เข้า 3 รอบติดก็คือตำแหน่งนี้ยังไม่เข้าเลย เราสามารถตัดตำแหน่งนี้ได้ นะคะเราก็เอาเลข 6 กับเลข 8 ไปเล่นรูดบนได้ เราลุ้นรอบที่ 42 นะคะ ว่าจะเข้าตำแหน่งที่ 1 หรือตำแหน่งที่ 3 ไหม แอดมาลงเป็นแนวทางนะคะ ก็ใครสนใจโปรแกรมสนใจตัวช่วยก็อาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ